ค่ะได้ค่ะ แล้วที่ที่ใช่ไหมที่พี่บอกว่า จะให้จะให้ใช้บ้านเป็นเป็นที่สำหรับรับจดหมายอ่ะ
อันอันนี้บ้าน คุณหมอสมเกียรตินะครับ เขาเขาเตรียม
อ่ะใช่ใช่ไหมโอเค
เขาเตรียมที่จะเลี้ยง Resident นะครับ
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อที่ครบ
ไม่วันหลังพี่พี่จะเลี้ยงข้าวแต่ว่า
การฝึก แต่ว่าปรากฏว่า
แหม ตอนนี้มันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
เอ่อโควิดนะครับโคไมครอนเนี่ย
ตอนนี้กำลังเก็บบ้าน
เอ่อ
จะจะรีไฟแนนซ์บ้านอ่ะ
ระบาดเยอะมาก โรงพยาบาลที่เรดดิ้งก็คนไข้เต็มไปหมด
รีไฟแนนซ์บ้านเพราะจะเขาจะมา inspect อยู่สองสามวันนี้ละ
ก็ก็เลยยกเลิกนะครับการเลี้ยง
เก็บบ้านใหญ่เลยธรรมดารกก็เกิน
การเลี้ยงก็เลยยกยกยกเลิกไปเลย
ค่ะ ธรรมดารกก็เกิน
นะครับ อันนี้จัดเตรียมเอาไว้
แล้วแล้วที่ที่อยู่อยู่ไอ้โฮมสวีท
สำหรับ งานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้จัดนะฮะ
ใช่ครับตรงข้ามตรง Tower Health เลยครับอาจารย์
มันมันก็สบายนะ Home with Suite เวลาสมัยก่อนที่ไป Moonlight ก็ก็พัก Home with Suite เนี่ยค่ะ
ครับ
มีสระว่ายน้ำมีไหมที่นี่มีไหม
แต่ตอนนี้ปิดอยู่ครับเพราะว่าหนาว
อ๋ออยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกครับอาจารย์
ไม่มี indoor
ไม่มี indoor ครับ
นี่ที่โน่นมันมี indoor ฮะที่ที่ยูติก้าที่
อ๋อโคนละสาขาใช่ไหมครับ
นิวยอร์ก เออมัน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 คนละสาขานั่นแหละมันมี indoor ก็ธรรมดาพี่จะว่ายน้ำวันเว้นวันเนี่ยก็ก็ก็ไปไปว่ายเนี่ยที่เนี่ย แต่พอโควิดแล้วก็ไม่กล้าลงสระคนอื่นไม่กล้าลง
จริงครับอาจารย์
ใช่แล้วก็มาอยู่มาจากสงขลาเลยเหรอคะสง
ผมใช่ไหมครับอ๋อเป็นคนเป็นคนยะลาครับอาจารย์
จบสงขลา เนี่ยอ๋อ
แต่ว่าจบมพบที่จุฬาต่อเรียนที่ศิริราชครับอาจารย์
อ่าอ่าที่ไปอยู่จุยะลามาปีหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
จบใหม่ๆไปอยู่ตอนนั้นมันอุดมคตินะจะต้องช่วยคนจนไปต้องไปให้ไกลจากบ้านที่สุดเท่าที่ไกลได้ นั่นแหละออกไปสมัครไปเลยยะลา
อันนี้ถ่ายให้ดู
เป็น
ตอนจับ
นะครับ
intern ใช่ไหมครับอาจารย์
ฉลาก ตอนจับฉลากคนบอกอ้าว you sure you sure สมัครไปเลยเขาบอกว่าไม่กลัวไอ้โจรเหรออะไรเงี้ยนะก็ไปไปอยู่ปีหนึ่งแล้วแต่ปีนึงแล้วก็มาที่นี่ มาตอนนั้นไปไหนอะเออไปอยู่นิวยอร์กอยู่ตรง
ขอขอขออนุญาตดูห้องครัว
ตอนเก้าสิบหก
อ่าครับอาจารย์
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
อยู่ยะลานี่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้า
อันนี้ห้องครัวนะครับ
เรียนจบเจ็ดสี่
เอ่อเตรียมจัดเลี้ยงก็เลยไม่ได้จัดเลี้ยงแล้วล่ะครับ
โอ้โห ผมเจ็ดชนิดอ่าร้อนมาก
อาจารย์ใช้มากครับอาจารย์ครับน้ำน้ำเปล่าที่อาจารย์โจ๊ก
อ่าเอาน้ำเปล่าสมเกียรติที่น้ำหนักขึ้นโอ้โหไม่ไหวเผลอแป๊บเดียวน้ำหนักขึ้น
แล้ว อาจารย์คนนั้นน้ำเอาไวน์มีไวน์อาจารย์
เออไวไม่เอาละโอ้โหน่ากิน
ปากิ้งไวน์
ได้
ที่สุดเลย
ได้ทานไวน์
น่ากินที่สุดเลยแต่ว่าพี่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวคุณ
เออ อันนี้
บางคนบางคนกินได้นิดหน่อยนะ
อันนี้
อนุญาต
ถ้า
เออ
เทน้ำนะครับอาจารย์
ธรรมดาเออมาให้พี่ชิมนิดนึงสิไวน์อ่ะนิดเดียวนิดเดียวนะนิดเดียว
ได้ครับ
วันนี้อนุญาตนะ ให้ทานไวน์
นิดเดียวอ๋อนิดเดียวหมอหมอต้องเดียวนะ
นิดเดียวนะครับ ครับ
อึกเดียวอึกเดียว
ครับ
เพราะเป็นมน
อันนี้
Meniere disease ไงคะกินไม่ได้
คุณคุณหมอลิ้มมาจาก
ค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ มา
สวัสดีครับ
มามาที่เรดดิ้งนี่ มามา train ที่เรดดิ้ง
Reading ครับ ครับ.
มา train กับคุณหมอสมเกียรติที่ Reading นะครับ เราจะดินเนอร์กัน มื้อนี้สั่ง
ไงขอบคุณค่ะคุณหมอสมเกียรติโอ้โห
สั่งมาจากร้านเวียดนามนะครับ
โอ้โหน่ากินมากค่ะน่ากินมาก
มีไวน์ด้วยเดี๋ยวจะได้ทานไวน์
เอาเลยค่ะหมอคุณหมอนั่งเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะหมอสมเกียรตินั่นแหละ
เชิญนั่งครับอาจารย์
นี่ดิ สสสมัยสมัยก่อนก็ก็ก็กินเรื่อยเลยนะแล้วก็พอตอนหลังนี่ไอ้ไม่ไม่ไหวกินแล้วมันมันมันเดินไม่ได้ บ้านเมืองไม่ได้กินเลยหยุดไปเลยค่ะแต่
คุณหมอนั่งเลย
ก็ยังอยาก ก็ยังอยากจะชิมอะไรเงี้ยนะ
ครับเข้าใจครับอาจารย์
บ้านหลังนี้ดีไซน์โดยลูกศิษย์ของรอนอาแลตนะครับ
ใช่ไหม เห็นมันสีสวยสวยนะสมเกียรติ เออ
เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังที่สุดของอเมริกาครับ
พี่บอกขอชิมนิดนึงคงไม่เป็นไร
โอเคครับ ดินเนอร์เริ่ม
Very good เลยสมเกียรติดูสิ